บุญญกิริยาวัตถุ อย่างใดอย่างหนึ่ง มีอุปธิกิเลสเป็นเหตุ บุญญกิริยาวัตถุทั้งหมดนั้น ย่อมไม่ถึงเสี้ยวที่สิบหก แห่งเมตตาเจโตวิมุตติ เมตตาเจโตวิมุตตินั้นแหล ครอบงำบุญญกิริยาวัตถุเหล่านั้น สว่างไสวไพโรจน์ เปรียบเหมือนรัศมีแห่งดาวชนิดใดชนิดหนึ่ง รัศมีดาวทั้งหมดนั้น ย่อมไม่ถึงเสี้ยวที่สิบหก แห่งรัศมีพระจันทร์ รัศมีพระจันทร์นั่นแหล ครอบงำรัศมีดาวเหล่านั้น สว่างไสวไพโรจน์ ดูกระภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนในเมื่ออากาศโปร่ง ปราศจากเมฆ ในสารทสมัย ในเดือนท้ายแห่งฤดูฝน พระอาทิตย์ลอยขึ้นไปสู่ท้องฟ้า กำจัดอากาศอันมืดทั้งปวง สว่างไสวไพโรจน์ อันหนึ่ง เปรียบเหมือนดาวประกายพฤกษ์ ในปัจจุสมัยแห่งราตรี สว่างไสวไพโรจน์ ผู้ใดมีสติ เจริญเมตตาไม่มีประมาณ สังโยชน์ทั้งหลายของผู้นั้น ผู้พิจารณาเห็นซึ่งธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งอุปธิ ย่อมเป็นธรรมชาติเบาบาง ถ้าว่าผู้นั้น มีจิตไม่ประทุษร้ายซึ่งสัตว์มีชีวิตแม้ชนิดหนึ่ง เจริญเมตตาอยู่ไซ ผู้นั้น ย่อมชื่อว่าเป็นผู้มีกุศล เพราะการเจริญเมตตานั้น อันพระอริยบุคคล มีใจอนุเคราะห์ ซึ่งสัตว์มีชีวิตทุกหมู่เหล่า ย่อมกระทำบุญเป็นอันมาก พระราชฤาษีทั้งหลาย ทรงชนะซึ่งแผ่นดิน อันเกลื่อนกล่นด้วยหมู่สัตว์ ทรงบูชาอยู่ซึ่งบุญเหล่าใด คือ อัสสเมธะ ปุริสเมธะ สัมมาปาสะ วาชะเปยยะ นิรักขภะ เสด็จเที่ยวไป บุญเหล่านั้น ย่อมไม่ถึงแม้เสี้ยวที่สิบหกแห่งเมตตาจิต อันบุคคลเจริญดีแล้ว เหมือนหมู่ดาวทั้งหมด ย่อมไม่ถึงเสี้ยวที่สิบหก แห่งรัศมีพระจันทร์ ผู้ใดมีส่วนแห่งจิตประกอบด้วยเมตตา ในสัตว์ทุกหมู่เหล่า ย่อมไม่ฆ่าเอง ไม่ใช้ให้ผู้อื่นฆ่า ไม่ชนะเอง ไม่ใช้ผู้อื่นให้ชนะ เวรของผู้นั้น ย่อมไม่มี เพราะเหตุอะไรอะไรเลย